ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ตุ๊กจะพามาชมซาลาเปาทอดน้ำค่ะ สูตรกวางเจาค่ะเพื่อนๆ ไปชมกันเลยค่ะ
ทำยังไงอะ อ๋อ มันก็จะเป็นอย่างนี้
ซาลาเปาทอดน้ำร้อนๆเลยค่ะ พี่ผู้ชายห่อซาลาเปาอย่างเร็วเลยนะคะ โอ้โห ทำเก่งมากเลยค่ะ
อันนี้ไส้อะไรอะคะ
มีไส้หมูครับ
ไส้หมู
ที่ตุ๊กดูอยู่นะคะเพื่อนๆ ตุ๊กเห็นพี่ผู้ชายนะคะทำเองทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่รีดแป้งนะคะ ใส่ไส้ห่อ แล้วก็เอาซาลาเปาลงทอดน้ำนะคะ พี่เขาทำเร็วมากเลยค่ะ ดูคล่องมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
ที่ขายทุกวันนะคะ
วันแรกครับ
เพราะวันแรกอะค่ะ ถึงว่าไม่เคยเห็น
อ๋อสูตรนี้หายากครับ
อ่า
สูตรนี้ขายขายสะสมไปตั้งแปดปีแล้ว ไม่ได้ขายครั้งแรก
ปกติขายที่ไหนอะคะ
ขายไปทั่วเดี๋ยวแป๊บนึง
วันแรกครับ เลิกขายแปดปีแล้วครับ
อ๋อ
เลิกขายไปตั้งแปดปีแล้วไปทำอย่างอื่นแล้วกลับมาขายใหม่
อ๋อ ไส้อะไรอร่อยอะคะ
อ๋อร้านเรื่องนี้
แล้วแต่คนชอบ
ร้านเรื่องนี้ไส้หมูครับ
ถ้ามีไส้หมูไส้ถั่วไส้เผือกว่าไม่อยากทำเยอะไงขายวันแรก ทำไม่ทัน
ดูเทคนิคพี่เขาห่อซาลาเปาเพลินเลยค่ะเพื่อนๆ
ซาลาเปาทอดน้ำ วันนี้เหลือแต่หมูสับอ่ะแล้วยังไม่เสร็จนะ
ตอนนี้มีไส้อะไรบ้างอะคะ
วันนี้มีสามไส้ค่ะไส้เผือกไส้ถั่วไส้หมูสับค่ะ
อ๋อ
ปกติไม่มีเยอะอยู่วันนี้ อย่างละอันต้องรอนะ
รอรอ
โอ้โอ้โอ้เอาเอาไส้อะไรไส้ถั่วแล้วไส้เผือกอย่างละอันใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อสามลูกสองลูกละสองอัน ลูกละสองอันก็เจ็ดสิบห้าบาท ก็ตาม
ตุ๊กซื้อซาลาเปาทอดน้ำไส้หมูสับมาลองชิมดูค่ะเพื่อนๆ แป้งค่อนข้างหนานะคะเพื่อนๆ แต่ไส้ก็ดูให้เยอะอยู่ค่ะ ตุ๊กชิมดูแล้วค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบแบบรสชาติแบบกลางๆ ไม่เผ็ด แล้วก็ไม่เค็มนะคะ คงจะชอบแบบนี้ แต่สำหรับตุ๊กนะคะ ถ้าใส่พริกไทยออกเผ็ดๆนิดนึงนะคะ อร่อยเลยค่ะ แต่ตุ๊กชอบนะคะในการเทคนิคในการทำแบบเอ่อซาลาเปาทอดน้ำของเขาอะค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ แล้วไว้พบกันคลิปต่อไปค่ะ